วันนี้เพจของกันจอมพลังซึ่งใช้ชื่อว่ากันจอมพลังช่วยสู้ ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook บอกว่าตอนนี้ผมได้โอนเงินส่วนตัวผมคืนให้ จำนวน 50,000 บาทตามที่คุณณวัฒน์เจ้าของมิสแกรนด์ขอเงินบริจาคช่วยชายแดนคืนจากมูลนิธิ ผมได้โอนกลับไปที่บัญชีที่คุณณวัฒน์เปิดขอบริจาคเอาเงินให้ทหารแล้วนะครับ นี่เป็นล่าสุดนะครับที่โพสต์เอาไว้ ไปดู เดี๋ยวไปดูแอดนี้ก่อนนะครับแอด11กับแอด12คุณณวัฒน์ก็ออกมาตอบโต้แอด11นะครับบอกว่า ผมไม่ได้ต้องการเงินส่วนตัวของกัน หมายถึงกันจอมพลัง ผมต้องการเงินคืนจากมูลนิธิเพื่อให้เราหลุดพ้นจากการเกี่ยวโยง นี่นะครับเป็นแอด11ส่วนแอด12ครับ ต่อไปเลยก็โพสต์อีกครั้งหนึ่งเมื่อสัก10นาทีที่แล้ว บอกว่าบริษัทเรา ยึดกฎหมายเป็นหลัก คุณโอนเงินส่วนตัวมาคืนเรา เราจะบันทึกทางการบัญชีว่าอะไรนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไป